สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาพาท่านผู้ชมนะฮะมารู้จักเกี่ยวกับคนที่มี ลายมือ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับหรือว่าเหมือนกับมองภาพอนาคต เห็นได้ชัดเจนพูดง่ายๆคือเป็นคนที่ ใครที่มีลายมือแบบนี้จะเป็นคนที่มี six sense นั่นเองนะครับ สำหรับศาสตร์ของลายมือนะครับเป็นเรื่องของการพยากรณ์ที่มีมาตั้งแต่ 3,000 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องของสถิติที่เขาเก็บกันไว้นะฮะว่าคนที่มีลายมือแต่ละประเภทนะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วมันมีความแม่นยำสูงด้วยซึ่งเขาใช้หลักสถิติเนี่ยนะครับมาพยากรณ์ชีวิตของคุณ หรือว่าเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับใน EP นี้นะฮะผมจะนำศาสตร์ของลายมือนะครับซึ่ง มีด้วยกัน3แบบ ซึ่งว่ากันว่าใครที่มีลายมือ3แบบนี้นะครับท่านจะเป็นคนที่มี six sense หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆเลยนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับพร้อมแล้วเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ เรามาดูสัญลักษณ์แรกกันเลยนะครับสำหรับคนที่มี six sense ที่แม่นยำนะฮะที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วก็คือ1นะฮะ สัญลักษณ์ The Eye of Buddha นะครับหรือดวงตานกฟีนิกซ์ บนนิ้วมือข้างซ้ายนะครับนี่เพื่อนๆลองยกนิ้วมือข้างซ้ายขึ้นมานะฮะ แล้วลองดูสัญลักษณ์ดวงตานกฟีนิกซ์หรือ The Eye of Buddha นี่เองนะฮะ สำหรับใครที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้มีกันทุกคนนะครับเพื่อนๆนะฮะใครที่มีสัญลักษณ์ ดวงตานกฟีนิกซ์เนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาด นะฮะมีความจำเป็นเลิศไม่ว่าเรื่องราวนั้นนะฮะจะผ่านไปกี่ปีกี่เดือนแล้วนะครับคุณเนี่ยจะไม่มีวันลืมเลือนเรื่องราวที่คุณ ได้ประสบพบเจอมาเลยนะฮะพูดง่ายๆคือความจำคุณเนี่ยเหมือนภาพถ่ายเลยนะฮะจำได้ตลอดนะครับเป็นคนที่ความจำดีมากแม่นยำนะฮะ เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะฮะทั้งแก้ปัญหาให้ตัวเอง แล้วก็แก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะครับแม้กระทั่งเรื่องนี้คนอื่นจะมองว่ามันเป็นปัญหาที่หนักหน่วงใหญ่โตมโหฬารนะครับแต่คุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้เขาได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ อะไรที่คุณอยากรู้อะไรที่คุณอยากเห็นอยากทราบนะครับมันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเนี่ยได้รู้ได้เห็นนะครับมา จนได้นะครับคุณจะเป็นคนที่ อยากรู้อยากเห็นอะไรเนี่ยคุณจะต้องรู้เห็นจนได้นะครับไม่ว่าคุณจะมาทำด้วยวิธีการของคุณเองนะฮะหรือว่าจะมีคนมาบอกหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆมาบอกให้คุณรู้ให้คุณเห็นนะครับเหมือนคุณเนี่ยมีพลังพิเศษที่แอบแฝงอยู่ในตัวคุณนะครับแต่ถามว่าทำไมผมต้องเน้นที่ สัญลักษณ์ที่นิ้วมือข้างซ้าย มือข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นเหมือนศูนย์รวมความรู้สึกนึกคิดนะครับ ความจำเรื่องของจิตใจนะฮะเรื่องของ ความลับที่แบบไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น หรือว่าเป็นสิ่งที่มีพลังแอบแฝงต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะอยู่รวมอยู่มือข้างซ้ายเป็นหลักสำหรับอาชีพนะครับที่เหมาะกับคนที่มีสัญลักษณ์ดวงตานกฟีนิกซ์เนี่ยนะครับ คุณเนี่ยสามารถที่จะ เป็นนักสืบก็ได้นะครับ หรือเป็นผู้ตรวจสอบ อะไรในบริษัทนะฮะหรือตรวจสอบเรื่องของ ความโปร่งใสของราชการก็ได้ ว่าคุณเนี่ยนะฮะสามารถที่จะ อ่านจิตใจของคนออกได้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งคนคนนั้นเนี่ยได้พบพูดคุยกับคุณเพียงแค่ระยะเวลาไม่นาน หรือเดินผ่านคุณแค่แวบๆเนี่ยนะฮะคุณเนี่ยสามารถที่จะมองคนนั้น ถึงนิสัยใจคอของเขาได้นะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับ แต่ก็ 80% เนี่ยที่คุณจะสามารถวิเคราะห์คนคนนั้นได้นะครับ เรียกว่าเป็นพรสวรรค์วิเศษของคนที่มีสัญลักษณ์ดวงตานกฟีนิกซ์นี้ คุณนะฮะอาจจะสัมผัสในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้เจอ นะครับ ได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้เห็น หรือได้ยินในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ยินนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความลี้ลับ ยิ่งถ้าเป็นคุณเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธินะฮะสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ย อาจจะสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้เลยด้วยซ้ำนะฮะสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์ นกฟีนิกซ์นะฮะบนนิ้วมือซ้ายนี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างนะฮะที่เกิดขึ้นในตัวคุณนะครับ มันก็มีทั้งแง่บวกและแง่ลบนะฮะบางทีสิ่งที่คุณ ได้รู้ได้เห็นมากๆเนี่ยอาจจะทำให้นิสัยใจคอของคุณเนี่ยเป็นคนหวาดระแวงก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งคนที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้นะฮะบางครั้งในมุมที่ไม่ดีนะคุณก็อาจจะประสบ ความที่เรียกว่าไม่ราบรื่นในชีวิตคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า สิ่งต่างๆเนี่ยนะฮะคุณดันไปรู้ไปเห็นอะไรมากเกินไปนะฮะมันเลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนหวาดระแวง ไม่ค่อยไว้ใจใคร การที่คุณนะฮะมีสัมผัสพิเศษพวกนี้นะครับ มันเลยทำให้คุณเนี่ยเกิดเหตุการณ์เหมือนกับเป็นเรื่องของความบังเอิญเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ แต่ว่าแม้กระทั่งเนี่ยคุณอาจจะถูกโกงทรัพย์สินต่างๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะครับ จนทำให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณก็จะสามารถก้าวผ่านความลำบากตรงนั้นไปได้นั่นเองนะฮะแต่ถามว่าบางคนเนี่ยถ้ามีสัญลักษณ์ดวงตานกฟีนิกซ์นะฮะหรือ The Eye of Buddha เนี่ยทั้ง2นิ้วเลย อันนี้ก็ยิ่งเป็นพลังบวก2เท่าเลยนะฮะจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยมีพลังพิเศษพวกนี้ หรือว่ามี six sense เนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมคราวนี้นะครับเรามาดูสัญลักษณ์ที่2กันบ้างนะครับ สำหรับสัญลักษณ์ที่2ก็คือสัญลักษณ์ กากบาทนะครับอยู่กลางฝ่ามือนะ สำหรับสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันมักจะเกิดจากเส้นวาสนานะครับ1เส้นแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งเนี่ยลากมาตัด ทำให้เกิดกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนะครับ ซึ่งกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของ เส้นสมองนะฮะกับเส้นจิตใจนะซึ่งมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างสมองกับจิตใจนั่นเองนะครับสำหรับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้นะครับมันจะเกิดจะมือซ้ายก็ได้ จะมือขวาก็ได้จะเพศชายก็ได้จะเพศหญิงก็ได้นะครับเหมือนกันหมด คนที่มีสัญลักษณ์แบบคุณนะฮะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มี พรจากสวรรค์มาให้เลยนะ คนที่มีลักษณะเช่นนี้จะเป็นคนที่วิเคราะห์ จิตใจคนเก่งนะฮะอ่านใจคนเก่งนะครับบางทีหลับตานึกถึงภาพในอนาคตก็ได้ มี six sense ที่แม่นยำนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเกิด หลับตาเห็นภาพในอนาคตนะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ย คุณเนี่ย ได้มาประสบพบเจอกับเหตุการณ์เนี้ยซึ่งมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่คุณเคยนึกมาก่อนพูดง่ายๆคือเหมือนที่เขาเรียกกันว่าแดจาวูนั่นเองนะฮะ บางครั้งเนี่ยคุณไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยเมื่อคุณได้พบอะไรที่มันลี้ลับ อะไรที่มันแปลกๆคุณจะสัมผัสได้นะฮะแบบเรียกว่าขนลุกขนลุกเลยอ่ะหรือว่าจะทำให้สิ่งที่คุณ คนอื่นเขาไม่เห็นน่ะแต่คุณเห็น คนอื่นเขาไม่ได้ยินแต่คุณได้ยินคุณสัมผัสได้ ดวงชะตาของคุณนะครับเรียกว่า คนที่มีลักษณะเช่นนี้มีพระเกศคุ้มครองอยู่ คำว่าพระเกศคืออะไรพระเกศก็คือเรื่องของบุญกุศลในชาติปางก่อนหรือชาตินี้ที่คุณได้ทำเอาไว้หรือว่าเป็นเทวดาประจำตัวหรือว่าเป็นบรรพบุรุษของคุณนะครับในอดีตที่มาปกปักรักษาคุ้มครองคุณให้แคล้วคลาดอยู่ตลอดนะครับยิ่งถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญบ่อยๆนะครับหรือว่านั่งวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะครับก็ยิ่งจะทำให้พลังของพระเกศเนี่ย แก่กล้าขึ้นนะฮะคุณเนี่ยจะอาจสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ ดวงชะตาของคนที่มีลักษณะมือแบบนี้นะฮะลายมือแบบนี้ นะฮะเขาบอกว่าคุณเนี่ย สามารถที่จะเป็นนักวิเคราะห์ก็ได้เป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์นะฮะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นนักบวชหรือแม้กระทั่งเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะว่าคุณเนี่ย นะฮะมีสัมผัสที่แรงกล้าบางคนเนี่ยมีปัญหาชีวิตมานะฮะมาเจอคุณ คุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขาเนี่ยชี้ทางสว่างให้เขาเนี่ยหลุดพ้นได้นะฮะสามารถที่จะแก้ปัญหาในชีวิตในสิ่งที่เขาคิดไม่ตกเนี่ยแก้ปัญหาและผ่านพ้นไปได้นะครับ เขาเรียกว่า คุณเนี่ย ไปช่วยใครไปห่วงใครอันเนี้ยดีนะครับแต่ถ้าเกิดนำมาใช้ชีวิตของคุณเองเนี่ยบางครั้งมันไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่คุณเนี่ยได้รู้มากเกินไปได้เห็นมากเกินไปหรือว่าสัมผัสกับพลังพิเศษอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนหวาดระแวงนะครับยิ่งชีวิตคู่แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่มีความไว้วางใจกันคุณมีความหวาดระแวงต่อกันมันก็จะทำให้เกิดชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณเนี่ยกระทบกระทั่งกันได้นะครับ สำหรับสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับที่ผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมกันก็คือสัญลักษณ์ เส้นวงพฤหัสบดี หรือ Ring of Solomon นะครับ ซึ่งมี ต้นกำเนิดเนี่ยนะครับจากเส้นใจหรือเส้นสมองเนี่ย พุ่งขึ้นไปนะครับไปอยู่บริเวณระหว่างนิ้วชี้หรือนิ้วกลาง ซึ่งอยู่บนบริเวณเนินพฤหัสบดีนะครับหรือว่าเนินคุณธรรมนั่นเอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของสติปัญญานะครับสมาธิธรรมะ ลักษณะเส้น Ring of Solomon นะฮะจะลักษณะเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับความหมายของคนที่มีลักษณะลายมือแบบนี้นะฮะ เป็นลายมือของคนที่มีสติปัญญาดี นะเป็นมันสมองขององค์กรเลยนะครับ เพราะว่าเส้นของ เส้นพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นเส้นของคุณธรรม นะครับถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่ ชอบทำบุญนะฮะเป็นคนที่ทำความดีเยอะๆนะครับ เส้นแบบนี้นะครับคนที่มีลักษณะแบบนี้ สามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้คุณอาจมีญาณพิเศษนะครับหรือสัมผัสพิเศษ นะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำคนที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่มี ดวงการเงินดีนะยิ่งเส้นเนี่ยนะฮะยิ่งโค้งเข้าหานิ้วชี้เนี่ย ยิ่งดี แต่ถ้าเส้นของใครนะครับวิ่งเข้าใกล้นิ้วชี้มากๆเลย นะฮะอันนี้เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ย คุณอาจจะเบื่อทางโลกไปเลยก็ได้นะครับคุณอาจจะเป็น ไปมุ่งทางธรรมไปหาความสงบสุขจากทางธรรมนะฮะไปเป็นนักบวชนะครับตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนะฮะนี่ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์3แบบที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคนที่มี สัญลักษณ์3ประเภท นะฮะที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมี six sense ที่แม่นยำนะครับซึ่งคุณเนี่ยสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือผู้คนได้นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม